สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับผมกับเครื่องวัดความหวานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ที่วัดความหวานนะครับ ก็เวลาที่เราเอาไว้ทำนะครับ พวกเครื่องดื่มนะครับ เราสามารถวัดค่าความหวานได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับผมเอ้ยบริษัทนี้เขาแพ็คดีนะครับ กล่องใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเป็นที่อย่างเงี้ยครับมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถวัดได้นะครับ ในเรื่องของทั้งความหวานนะครับ แล้วก็วัดเรื่องของแอลกอฮอล์ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับตัวนี้นะจ๊ะเพราะว่าพี่อันทำน้ำใบเตยขายนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสำหรับคนทำอาหารน่ะพวกเครื่องดื่มนะครับ มันก็จะต้องได้ก็เลยครับความหวานที่สม่ำเสมอนะจ๊ะเนี่ยก็แพ็คดีมากนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน ก็ถ้าเกิดใครมีเครื่องวัดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาเลยครับเป็น 1 2 3นะครับ ถึง 20นะครับก็เข้าสามารถเข้าดูได้นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวก็แกะดูนะครับ ก็ตัวนี้ราคา 300 กว่าบาทนะครับ รวมส่งก็เป็น 400 กว่าบาทโอเคเดี๋ยวมาแกะกันดูเลย ใครทำพวกเครื่องดื่มจำเป็นนะจำเป็นนะ ถ้าเกิดต้องการให้รสชาติของเราเท่ากันทุกครั้งนะครับจำเป็นมาก โอเค แกะเลย แล้วก็ตัวเนี้ยเนื่องจากเป็นรุ่นใหม่นะครับ มันวัดแอลกอฮอล์ได้ด้วยนะครับ แต่นี่ครับผมนี่เห็นไหมครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นพลาสติกเก็บธรรมดานะจ๊ะ แล้วก็แกะออกมานะครับ นี่ครับปึ๊บโอ้โห สวยงามนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีเครื่องอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเข็มนะครับผม เข็มครับเฮ้ยอันนี้นี่ดีนะ มีที่ดูดให้เราด้วยนะครับ ดูดแล้วก็หยดนะครับ นี่ดูดแล้วก็หยดนะครับ อันนี้ก็มีไว้จิ้มนะครับ เวลาเข็มมันตันนะครับ เนี่ยเราก็ใช้นี้หยดนะครับ แล้วก็จิ้มไปนะครับปึ๊บนะครับ ถ้าเกิดเวลาไหนมันตันก็จิ้มได้ ให้หายตัน เฮ้ยเนี่ยทำดีนะครับ เขาบอกว่า300กว่าบาทคุ้ม พอดีไปเรียนมาแล้วอาจารย์ว่าคุณควรจะซื้อสิอ่ะพี่ก็ซื้อนะครับ เฮ้ยไม่อยากจะขอพูดนะ เฮ้ยของดีของอาจารย์เนี่ยยุคนี้ว่าอาจารย์ดูแบบไม่ค่อยดีเนี่ยครับ หลักการของเรานะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เวลาใช้นะครับก็คือเนี่ยเอาน้ำเปล่าหยดไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้แบบทิชชู่เช็ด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 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็น้ำที่เราต้องการมานะครับ เพียงก็ใช้น้ำใบเตยนะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็แปะลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่องดูนะครับ มันก็จะเห็นนะครับ เฮ้ย ดีมากเลยอ่ะเฮ้ยดีมากดีมาก เห็นได้ทั้งค่าของแอลกอฮอล์และค่าของแบบค่าความหวานนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ อยากจะไปบอกกับอาจารย์ที่ไปเรียนมานะครับ อาจารย์ครับ ของอาจารย์มองไม่ชัดเลยเฮ้ยนี่แบบของรุ่นใหม่มองชัดมากอ่ะ เนี่ยครับวัสดุเกรดก็ดี คือแบบของอาจารย์ครับผมเห็นเลขอาจารย์ไม่ชัดเลย เฮ้ยแบบเฮ้ยมันทำตัวใหญ่มากอะเฮ้ยมันทำตัวใหญ่มากครับโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเนี่ย ชัดแบบของอาจารย์ครับคือเรื่องรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะมีที่ส่องให้มันชัดขึ้นนะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบนะเฮ้ยเกรดก็ดีมากอะดีมากดีมากดีมาก นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับนี่เนี่ยอย่างแรกเนี่ยวัสดุเกรดดีนะครับ คือของอาจารย์ว่าอาจารย์ซื้อมาหลายแล้วหลายปีอาจารย์ครับนั่นแหละครับอาจารย์ อยากเชียร์อาจารย์ซื้อใหม่เหมือนกันนะความจริงอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์จะซื้อใหม่นะครับเพราะว่าอาจารย์เห็นที่ขายในพวกนี้ครับเพราะอาจารย์วัดได้แต่ไอ้น้ำตาลนะครับค่าความหวานวัดแอลกอฮอล์ไม่ได้นะครับของรุ่นใหม่มันวัดแอลกอฮอล์ได้ด้วยนะครับแล้วอยากจะบอกอ่ะอาจารย์ครับดูแข็งแรงกว่าของอาจารย์ด้วย <laughs> จากที่ไปเรียนมาโอเคครับนี่เกรดดีวัสดุดีนะ300กว่าบาทเองอ่ะรวมส่งก็เป็น400ก็โอเควัดได้ทั้งเนี่ย ค่าของแอลกอฮอล์กับน้ำตาล นะครับฝั่งมันมีฝั่งของน้ำตาลกับแอลกอฮอล์อย่างชัดเจนโอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครต้องการนะครับทำเครื่องดื่มให้เป็นมาตรฐานเนาะมีความเป็นมาตรฐานเนี่ยในเรื่องของความหวานนะครับก็เป็นมาตรฐานหนึ่งที่คุณควรจะมีนะครับแล้วคุณใช้ตัวนี้มาวัดเนี่ยมันจะได้แบบคงที่นะครับแบบไอ้พวกโรงงานอ่ะที่เราพวกกินโออิชิไอชิตันนะครับหรือคิวมิสซีอะไรพวกเนี้ย หรือว่าอะไรครับพวก อะไรของวูดดี้ซีล็อกอะไรพวกเนี้ยเขาใช้พวกเนี้ยในการวัดนะครับเวลาเขาทำเสร็จก็นักวิทยาศาสตร์มาจิ้มแล้วก็ดูนะมันถึงได้ทุกขวดถึงได้เท่ากันไงดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ ต้องการทำให้เครื่องดื่มที่คุณขายเป็นมาตรฐานอย่าลืมมีตัวนี้นะครับในการวัดเพราะบางทีลิ้นคุณมันอาจจะไม่สม่ำเสมอครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม